สวัสดีครับก็ตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟ WARZ AfterDogZ นะครับหรือว่าเป็นแนว After Life นี่แหละครับก็ส่วนเติมโปรโมชั่นนะก็จะมี 50 ถึงเซตพันเลยนะครับพันก็จะเป็นเซต 40K เป็นเซตหมูนะครับกับตัวละครพันนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูด้วยก็เติม 50 บาทก็จะได้ 2K เติม150ก็จะได้ 10K แล้วก็ 300 ได้ 30K นะครับเติมพันหนึ่งก็จะได้เซต 40K หมูนั่นแหละแล้วก็ตัวละครนะส่วนตัวละครจะมีเติม 90 จนถึงพันหนึ่งครับพันหนึ่งก็จะเป็นตัวสั่งทำนะครับแล้วก็ชื่อไทยเติม 300 ชื่อไทย 4 GB ก็เติม 500 บาทนะครับเดี๋ยวผมไม่ดูเซตพันด้วยนะครับมา อันนี้ก็จะเป็นส่วนเซตพันนะครับแล้วก็ตัวละครสั่งทำพันแล้วก็ใครที่จะเติมเงินก็ติดต่อเพจไปได้เลยนะครับก็ เดี๋ยวดูกันในเกมต่อเดี๋ยวผมนัวให้ดูด้วยมาก็เจอกันในเกมครับผมมาลุย
แอดมินอีกแล้ว โดนนะ
ไป
ตีกูหน่อยดิเฮียไม่มีตี้ว่ะเฮียเหงาว่ะ
ตีผมไม่ได้
ตี้มาเพื่อน
เยอะเกินเยอะเกิน
ผมโดนหมด
พันน้องถอยมา
เฮ้ยเย็ดแม่หมูเด้ง เฮ้ยโดนหมูเด้ง ยาร์ดหมูเด้งขึ้น
เดี๋ยวน้องอย่าไปกลัวเด็ก
หมูเด้งเส้นอะไรวะ
กูตายแล้วพี่อาร์ต
เฮีย
เกือบแตก
เราสามารถกันดิ
จะเป็นคีโตเว้ย
หมูเด้งเอากูพี่อาร์ต
รับเพื่อน
ขนาดเซ็ตกากเรายังพลังแตกเลย
เฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะ
ขึ้นมาดิ
ไม่ได้เฮีย อาร์ตลงมารับพี่ อาร์ตผมโดนไล่
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เฮียฟันกูทำเฮียอะไรวะโอ้โห
ไปรวมใจกันดิ
หาย พวกกัน
อยู่ไหนครับ
มาเพื่อนไปแจ้งมาแล้ว
มาแล้วเห็นปะ
เดี๋ยวเพื่อนเรามาแล้ว
หมูเด้งนะ
ขึ้นดิ
รวมใจกัน
เดี๋ยวเพื่อนแตกเนี่ย
ตัวทำใจกันยิงพี่อาร์ตยิงพี่
แตกแล้วแตก
โอ้
นะเพื่อน
กูโดนที่ก็ล่วงนะครับแดมโบร มาตั้งใจเล่นก่อน
เฮลมีผี
แตก
ตัวก็ได้นะใครยิงได้มาเลย
เล่นกันดิเฮ้ย
ไม่สน
โอ้ตีกูไปหมด
ชั้นหนึ่งพี่อาร์ต
ไหนน้องเฮ้ยชั้นสองชั้นสองเซตใหญ่
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งไล่อยู่ไล่อยู่
ชั้นสองดีกว่า
พี่อาร์ต
โอ้ชั้นหนึ่งเอาเซตกาก
ไม่เนี่ย
หลังหลังหลัง
โทษทีโทษที
พี่อาร์ตตีหน่อยพี่อาร์ต
ครับแต่โอ้ย ไอ้ที่จะบดนะไอ้ที่จะบด
โอ้โห เยอะจังวะ
กระเบิดหัวไอ้ที่หนุ่ม
หนุ่มแม่มึงโดของกูขยะ
ไอ้เหี้ยมันเยอะวะ
เอาเองน้อง
ใครนะ
เยอะจังวะ
เปาที่อะไรสัตว์คนละเสียงเลย
โอ้พี่คนแรงเลยไอ้ที่นี่เกิดที่โกงเลยนะ
ตัวพระรามหาแลกปืน
กูลืมปั๊มยาอีกแล้วไอ้เหี้ย
เขาพลามล้วนเลยนะ
นี่นะได้
พี่อาร์ไม่
เฮ้ยหรอคนในเซิร์ฟช่วยปาร์ตี้สัก3-4 คนเลยดิ
ไหนครับปาร์ตี้เบอร์อะไรครับ
เดี๋ยวเราคาราลงอ่ะขับปาร์ตี้มา
พี่อาร์เนี่ยพี่อาร์คุณหล่อเฮ้ยพี่ตองพี่ตอง
ตัวหัวปืนอ่ะ
พี่ตองพี่ตองมา
ไม่ตัว
ขึ้นไปเนี่ย
พี่ตองอยู่ที่ไหน
ไหน
ยังไม่ได้เข้าดิ
คืออะไรเพื่อนกูไม่ขึ้นมาเลย
ผมอยู่ที่อาร์เจนาเนี่ยพี่ตอง
ไหนเฮ้ยใครได้อะไรอ่ะเอาไปเท่าไหร่
ได้ทุกอย่างเป็นตัว
อยู่กับใครอยู่กี่คน
ออกยังออกยัง
ครับผมครับ
มึงออกปียัง
อ๋อไม่ได้ของได้
หมูสองตัวได้กู้ได้คนอ่ะ
อยู่นี่ไงพี่นะ
ไอ้ที่เรามันเนี่ยส่วนระหว่างเงี้ย
ตัวแล้วเนี่ย
ได้คืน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 
นานเล่นหมูให้แล้วไม่ไหวหรอก
เอมินเอมิน
เฮ้ยพี่ออกที่มาที่พี่ตอง
ปิง
แอดแอดแอด
มึงก็ออกมา
มึงออกตีมากูที่ยาคือนะ
อะไรกู5 คนแล้วกูตีกันนะ
อะไร
วะ
พี่ตองบอกให้ออกมา
เอาตีเอาเล่นพระรามเหรอ
ปาร์ตี้คนไหนวะปาร์ตี้
แอมินแอมิน
พี่อาร์คุณหลอกผมโดนพันว่ะ
เอามือเล่นหน่อยดิ
ปาร์ตี้
ของหมูอะไรวะกูขำเลยวะเรามาช่วยออกก่อนช่วยก่อนมาช่วยผมออกก่อนเพื่อนตี้
เขายิงนะ
ไม่กูวับอ่ะ
ทำไมผมปิงวะพี่
ว่าตอนนี้ปิง
นี่ไงตอบเฟสเดี๋ยวนะหน่อย
มันหายปะ
ตอบแล้วตอบแล้ว
ไอ้มินมาเกิด
นี่
เดียวคนเล่นอย่างล่าง
นี่กับปาร์ตี้แล้ว
ตีแล้วผมตีกับปาร์ตี้
ไปรอเพื่อน
ปกติกูไม่ออกเลยไม่คนเดียวก็ได้
หล่อพี่อาร์ตใจเย็นปาร์ตี้นะหล่อ
นี่ไงก็ตีกับปาร์ตี้น่ะ
อย่ายิงปาร์ตี้ผมนะได้เลยครับตีปาร์ตี้หน่อยพี่
ตีแล้วตีแล้วตีแล้วตีอยู่
เฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะ
ยา
ใช่เหรอทำไมมันยิงแรงจังวะ
ชั้นหนึ่งครับพี่
ไอ้เรื่องผมหาย หายพืดเลยอ่ะ
ดูแลปาร์ตี้ด้วยนะ
ผมปิงยังวะพี่
เล่นปีไทย
ปาร์ตี้นะคนไหนคือปาร์ตี้อ่ะ
เจอบอกฉันไม่ดี
พี่
ผมมาในแต่พี่ก็อยู่ที่เราไงผมที่เขา
ไม่มีเว้ย
โอ้โห
ตีครับตัวด้วยของ
โอ้โห
ของที่อะไรไม่เคยโดนะ ขอดูหน่อยครับ
ไอ้โก้วัดจัดไอ้โก้
ไอ้โก้
เออไม่รู้เน็ตเป็นไร
เฮ้ยทันไอ้เหี้ย
โอ้โห พี่กูโดนอะไรนี่โอ้โหแล้วตีผมไม่ออกเลย
ไม่ได้หมดที่ครับ
โอ้
ผมอยู่คนเดียวคืออะไรวะเนี่ย
ตีเขาไปดิเขาหลุดอะ
อะไรพี่
มันโดของน้อง
น้องโดของไอ้เหี้ยกูจริงใจกูเตะนะพี่อาร์ตเอ้าพี่อาร์ต
ตีผมเล่นหน้าสอง
ว่าไอ้เหี้ยมึงอะพวกมึงอะโดของกูไอ้เหี้ย
ตีอะ
ไม่คุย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 เอ้ากูไม่คุยด้วยแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เพื่อนของพี่ไหม
พี่อาร์ตเอายังไงดีพี่
อะไรก็เขาไม่โดย
เขาไม่โดน
เขาก็อยู่กับเรานานแล้วเนี่ย
มาเพิ่งเข้ามาพี่
เพิ่งเข้ามาเลยผมอยู่นานแล้วพี่
อยู่นานแล้ว
ผมก็บอกอยู่
ใช่เหรอ
พี่ผมโดนไล่พี่ผมโดนพันไล่
สวยโดนดิออกดิ้นแล้ววะ พี่อาร์ตอยู่ไหนพี่ชาย ไปชั้นสองพี่อาร์ต
ไม่รู้อ่ะพี่
ตายเลย
พ่อมึงอะไล่ดิ
มาเต็มเลยพี่
เอ้าไอ้เหี้ยกูใจทิ้งกูอีกเหี้ย
รอหนีดิพี่อาร์ตพันอยู่ชั้นสองรออะไรอ่ะลงมาก่อนเพื่อน
ข้างหน้าเนี่ยนะจะไปยิงยังไงวะเองก็ปล่อยไปดิเกมไปหรือเปล่านี่
ตี
มันไล่พี่ตายหรอข้างหน้า
ไอ้เหี้ยเพื่อนหลุดพี่อาร์ตมันหลุดอีกอ่ะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนไม่ออกกูเล่นไงเนี่ยไม่หนุกเลย
ไปรับตี้ออกตี้ไหม
กูไม่ไหวแน่เลย
พี่ครับพี่ครับ
เอาพี่อาร์ต
เก็บของกัน หลับไอ้เหี้ยผมเล่นไม่ได้ว่ะผมเล่นไม่ได้จริงเนี่ยตัวแม่งวิ่งช้ากัน เหี้ยตัวเล่นไม่ได้เลยไป1-1ไหม1-1ไหม1-1ไหมกูท้าเซน่าไป1-1เลย
เฮ้ยพี่อาร์ต
1-1ไหมครับ
สองรอบละ
เฮ้ยพี่ปลาตายแล้วเหรอ
ไป1-1ไหม1-1ไหม1-1ไหม โอ้
ไอ้เหี้ย
ใส่1-1ไม่น่าไหววะ
ผมหลุดอีกแล้วว่ะให้หลุดบ่อยมาก
พี่หนุ่มเหรอพี่หนุ่มเหรออันนี้พี่หนุ่ม
ไป
มาดิ
ปัญหาเยอะแน่หนุ่ม
อะไรไม่รู้อ่ะ
พี่หนุ่มอะไรพี่
ตีเราเยอะเนี่ยมาดิ ขายขึ้น
ไม่โดหรอไอ้พี่หนุ่ม
เหี้ยไม่ใช่มึงไอ้เหี้ยไม่ใช่มึงไอ้เหี้ย
ใช่ป่ะพี่หนุ่มคนในดิสกันเองเนี่ย
ขอให้ขึ้นขอให้ขึ้น
โดของเลยหนุ่ม
มึงอะโด
โดของ
โดจริงเหี้ย
ก็ของมันให้มีให้เก็บ
นี่พูดความจริงอีน้องมันรับไม่ได้แล้วนะ
พี่หนุ่มมาดิพี่หนุ่มไม่มาดิอ่ะ
เออเดี๋ยวไปดิ
เฮ้ยหมูสองตัวข้างบน
ไอ้ดุมมึงแบบเก็บไหม
มา ข้างในไหม
มาดิมึงมีป่ะ
มันไม่มีหรอกพี่หนุ่มเหมือนโป้ง
มามาชอบเลย
นี่อยู่ไหนอ่ะ
มาด้วยตัวเนี่ยมาเนี่ยเอาาง
ข้
ในนะข้างในนะ
มาชั้นไหนชั้นไหน
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
ครับแรกอ่ะ
ชั้นล่างสุดเอาไหม
หมูชั้นสามหมูชั้นสาม
ในหนึ่งท้ายสุด
สามสาม
พี่สวย
พี่
ฝากคนที่ครับฝากคนที่ครับ
ไอตัว
เอาสามมือสามมือสามมือ
พี่เพี้ยตัวเขียวกันดิพี่ ตัวเขียวตาย
ตัวเขียวดิ ตัวเขียวใช่ปะ
ตัวเขียวเหรอเอาตัวเขียว
โอ้พี่ตายตัวไหน
เอาตัวใหญ่ๆเห็นปะตัวใหญ่ๆอ่ะ
แต่ปาร์ตี้ไม่ขึ้นมา
ไอตัวลุงลังอ่ะตัวดำๆตัวใหญ่ๆอ่ะ
เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยพี่
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
เอาดิ
มันจะผมก่อนด้วยมันจะผมก่อน
เต็มเลย
มา
เยอะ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 ครับ
มาดิ
แม่ตัวลุงลังอ่ะ
เดี๋ยวผมก่อนด้วยได้อยู่
ทำไมที่มันรวมกันเยอะจัง ปาร์ตี้เอาวะ ฟิวมาลงเขาดิ ชั้นสามพี่อาร์ตตัวใหญ่อยู่ชั้นสามพี่ เปิดมา หาคนเข้าที่ครับไม่ไหววันที่เพื่อนเรียนกัน
ตามมาตามมาตามมา
เล่นตาม
ข้างบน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 
พี่ปาร์ตี้
ผมเองผมได้เหรอ
กดไมค์กับพี่มีตี้บอกพี่ใครไม่มีตี้กดไมค์กับ
เสียวเดี๋ยวได้เสียวปาร์ตี้ได้เสียวเดี๋ยวปาร์ตี้ได้เสียว
หลอกพี่ไงพี่ก็ตามมาเลย
ใครมีตี้กดไมค์
พี่ดูแล้วแต่พี่ออกไม่ได้อาร์ต
เอางั้นพี่
มันพันสามตัวพี่ออกไปสองทีก็ตายแล้ว
ปาร์ตี้เล่นใหญ่เลย
อะไรครับว่า
ตอบแชทเกี่ยวนี้หน่อยครับ
เรื่องอะไรครับ เอาอะไรครับ
สมัครไอดีทีมงานนะครับ
อ๋อสมัครทีมงานเหรอโอเค
ครับ
ไหวชิว
พี่อาร์ตพี่อาร์ต
เฮ้ยหาที่เพิ่มเลยหาที่เพิ่มเลย
ที่แม่ครับที่
ข้างบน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 
ตีเพิ่มอะไรพี่เพราะผมไม่ไหวแล้วผมมีแค่5ตัวเองพี่ชาย
ผมมีนี่เอง
5ตัวเหมือนกันตัว5ตัวค่า30,000หมดเลย
ฮัลโหลไม่มีใครไม่มีตี้กดไมค์กับพี่เพื่อนหาตี้เพื่อน
ๆกับพริบครับกับพริบ
หาที่เพิ่มเลยเอาถูก
แท็กซี่แม่กระพริบ
ก็ผมไปหนึ่งต่อดีกว่านะทุกคนผมเน้นจัดเลยทีนี้
แท็กซี่แม่กระพริบแท็กซี่แม่
อันเคแตก3เซต4เซตเน้นเลย
พี่ปาพี่ ใครเก็บได้ว่าเซตเวลามาเพื่อนกูยิงไม่แตกเลย
กดไมค์กับพี่ครับ
ผมว่าไปในหนึ่ง work ก่อนนะสำหรับผมอะ
เราลง
ไอเบอร์10มันโดไปนะพระรามอ่ะที่ไหนใช่อ่ะ
เบอร์แล้ว
รวมดิรวมดิ
17
อะไรวะนั่นแต่พี่ปาวะพี่ปายไหนวะ
เกี่ยวแล้ว
ปายไหนวะ
ไอ้ตัวผมไม่เนียนด้วยนะไอ้เหี้ยนี่อย่างช้าเลยอ้วนตุ๊บเลยหนักพุง
ไอดีเอ็กมานี่ดิ
ตามข้างบนอย่างชั้นสองไม่ตายหรอก ยาข้างบนมียาข้างบนมีพี่อาร์ต เฮ้ยเยี่ยพันแม่เดินเลยเยี่ยลูกลี
ตายได้ไง
มาดิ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 แท็กซี่แม่กระพริบแม่กระพริบ
ได้เลยพี่มาได้เลย
พลามนะพลามก่อนนะ
โอ้เยอะเกิน
ไอ้ยังพี่ปาเมื่อกี้ไม่สูงสิงกับใครเว้ยพี่ปาแม่งสั่น เอ้ย
ไม่แต่ได้วะ
พี่อาร์ตพี่อาร์ตต้องผมพี่อาร์ตกลับมาดิกลับมาดิกลับมาดิ
เก็บของชิวเว้ย
เก็บของให้เก็บของให้เก็บของให้ ผมโดนไล่
พี่อาร์ตตรงผมพี่อาร์ต โอ้พี่อาร์ตเข้ามาไม่ทันเหรอ หมูโดด
นี่
เอาใครได้เช็ดอ่ะพี่อาร์ตได้เช็ดป่ะพี่อาร์ต
นะพี่อาร์ตได้
ห้าตัว ห้าตัวแบบใจ
ตัว
ได้เลย ปลามีเต้ผมมาเป็นปลา
ไหนไหนไหนอาร์เซนอลอยู่ไหนตัววิ่งอย่างไวตัวผมวิ่งอย่างช้าเลย
ไม่มีผมมาเป็นตอน เป็นจักร
เวลาสุดท้ายแล้วนะพี่
กันได้โก้ได้เหมือนกันเนี่ยจะตายอ่ะนี่ก็มา
พี่อาร์ต
อยากของนะครับ
เฮ้ยถ้าอาร์ไม่ดูแลมังดูแลได้นะถ้าอาร์เซนอลไม่ดูแลเดี๋ยวมังดูแลให้นะครับ
หาคนเข้าที่หาคนเข้าที่
เฮ้ยใครมันตอด ลังตอวะ
เดี๋ยววันหลังเพื่อนยัดถึกให้พี่ปาดีกว่าเก่งได้
พี่อาร์ตผมเอาคนมาช่วยพี่ละ
แล้วขอชาวบ้านได้ไหมก็ไม่ทำให้อ่ะ
เออ
วันหลังวันหลังวันหลังนะวันหลังนะวันหลัง
ไม่จะตัวสั่งทำผมหลังสตรีมจบใช่ไหมเฮีย
เด็กไหลเด็กไหลอะเด็กไหลอะ ตัดที่เอาจัดมาที่เอาจัด เอาดิเอาดิปาร์ตี้กลุ่มโซน
หนึ่งหนึ่งดีกว่าถ้าผมเป็นหนึ่งมีคนเล่นไหนผมเล่นโซนกันเลย
อุ้ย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 
จาตี้ทำไมตี้เราติดจังวะ
เฮ้ยมาหนึ่งหนึ่งดิมาหนึ่งหนึ่งดิเฮ้ยอาร์เซนอลหนึ่งหนึ่งป่ะ มาดิมาดิมาดิหนึ่ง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  อาร์เซนอลมาหนึ่งหนึ่งดิมาหนึ่งหนึ่งมาหนึ่งหนึ่ง <laughs> วัดมีดแม่งเลยเดี๋ยวผมมาหนึ่งหนึ่งดีกว่าเจอกันห้องหนึ่งนะถ้าไม่มีหนึ่งหนึ่งก็ผมก็ปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับก็ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวรอดูหนึ่งหนึ่งให้ดูถ้าไม่มีเดี๋ยวผมลงมาโซนแล้วก็ปิดคลิปแล้วกัน มาดิ ตรงนี้ตรงนี้ อย่าดีก่อนไอ้สัตว์ ตาอยู่ข้างในเลยข้างในเลยขอข้างในได้ปะ
ไม่เล่นหรอกพี่ตัวฟังก่อน
อ๋อโอเคโอเค แล้วทำไมเสียงแปลกๆวะ แล้วตรงไหนตรงไหน มาเดี๋ยวจบ หวานหนึ่งสามเคสแตกนะ ชิวๆขอวอลมาหนึ่งหนึ่งแล้วกันสักแป๊บ safe zone ไม่ไหววะ เพื่อนผมไม่ค่อยขึ้นนะ ขึ้นตอนผมของหมดอะตอนเล่นพันอะ มีคนลงมาอีกหรือเปล่า มีพันปะมีพันปะ เนี่ยมีปะมีปะ อยากเล่นพันวะ ขอเชิงพันหน่อย อันนี้น่าจะหัว3ตัว1ป่ะวะผมไม่ได้ดูหลอดเลือดแล้วตอนบวกน่าจะหัว4เปล่า เต่าลอยวะ มาดิ2โอ้แตก ไล่กูเหรอ มาดิ ต่างคนต่างถึกมาดิ โดนสวนโอ้ผมไล่บี้ไม่ตายตอนนั้นน่ะช็อตนั้นน่ะเหี้ยตลกเลย ผมเล่นจอ1,900เลยนะถ้าจะรอเอ้ยถ้าผมเล่นจอ1,300น่าจะไม่รอดอยู่ เอาเว้ยได้คืนมา2เซตละจากแตกโซน มาอีกแล้วมาดิ เฮ้ยทำไม มีดเลยไม่ไหวละ ยิงไม่โดนเลย ยิงไม่โดนเลยเป็นเก้าไอ้เหี้ย มาดิ โดนผมสวนมีดอ่ะ โอ้ เดี๋ยวครับนี่ มาดิ มาดิ ก่อนปิดคลิปหน่อยขอใส่หน่อยแล้วกัน แตกกระสับทุกเม็ดเลยไล่ ก็ประมาณนี้แล้วกันใน After นะก็เจอกันคลิปหน้าครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามได้ก็บ๊ายบายครับสนุกมากแนววัดนี้ชอบไปละ